ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลนะคะในวันนี้ค่ะเรื่องราวที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะวันนี้ดิฉันก็จะ นำเรื่องราวของเมืองโบราณศรีเทพนะคะที่เมื่อปีที่ผ่านมานั้นเพิ่งจะได้รับการประกาศจากทางยูเนสโกนะคะขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะซึ่งก็เป็นแห่งที่สี่ของประเทศไทยในรอบสามสิบปีค่ะ ในเรื่องนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ไปเยือนที่อุทยานประวัติศาสตร์เมืองโบราณศรีเทพกันแล้วนะคะแต่สำหรับท่านที่ยังไม่เคยไปแล้วก็คิดว่าในช่วงเดือนมีนาคมเมษายนที่เป็นช่วงปิดเทอมของน้องๆหนูๆนะคะเยาวชนที่อยู่ภายใต้การปกครองเนี่ยนะคะก็อยากจะพาไปชื่นชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพแห่งนี้นะคะซึ่งก็เป็นมรดกโลกของเราค่ะในวันนี้ที่ฉันนะคะก็ได้นำเรื่องราวเพื่อที่จะมาบอกเล่าก่อนที่จะได้ไปเที่ยวชมกันนะคะก่อนที่จะไปก็จะได้ทราบกันว่าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเนี่ยมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะคะเส้นทางของอุทยานแห่งชาตินี้นะคะได้ค้นพบเมื่อไหร่และมีเนื้อหายังไงเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ชาติไทยของเราอย่างไรค่ะวันนี้มาติดตามกันนะคะสำหรับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะก็ซึ่งก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์นะคะค่อนข้างไกลเหมือนกันหนึ่งร้อยเจ็ดกิโลเมตรนะคะห่างจากอำเภอวิเชียรบุรีเนี่ยนะคะยี่สิบห้ากิโลเมตรด้วยกันค่ะอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพมีเนื้อที่โดยประมาณนะคะ สองพัน ไร่เศษก็จะมีกำแพงเมืองที่ก่อด้วยดินล้อมรอบนะคะแล้วก็มีคูเมืองนอกกำแพงด้วยมีประตูเมืองทั้งสี่ทิศค่ะภายในเมืองเนี่ยก็ยังมีปรางนะคะเป็นสมัยลพบุรีอยู่สององค์ด้วยกันก็จะเรียกกันว่าปรางองค์พี่แล้วก็ปรางองค์น้องค่ะส่วนในด้านทิศเหนือนะคะนอกกำแพงเมืองออกไปก็จะมีสระน้ำสองแห่งด้วยกันนะคะก็ชื่อว่าสระแก้วแล้วก็สระขวัญนะคะในสมัยก่อนที่จะมีเมืองศรีเทพเนี่ยนะคะก็จะต้องมีการส่งสวยน้ำจากสระทั้งสองนี้เพื่อไปใช้ในการทำน้ำพระพิพัฒน์สัตยาเพราะว่าถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะศรีเทพนะคะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์หนึ่งในสิบแห่งของประเทศไทยจัดตั้งขึ้นโดยกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมนะคะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ ด้วยความสำคัญของโบราณสถานแห่งนี้มีความแตกต่างหลากหลายเลยนะคะ ก็ทำให้มีหลายองค์กรนั้นเข้ามาศึกษา เพิ่มเติมข้อมูลให้กับอุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้ ทั้งก็ยังมีการพยายามของรัฐบาลที่จะผลักดันให้กับศรีเทพเนี่ยเป็นมรดกโลกด้วยนะคะ อันนี้หมายถึงประวัติความเป็นมานะคะ ชื่อศรีเทพเป็นการอนุโลมตามพระวินิจฉัยของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพค่ะ พระบิดาแห่งวิชาประวัติศาสตร์และโบราณคดีไทยนะคะ ที่ได้ทรงสันนิษฐานไว้ในคราวที่เสด็จตรวจราชการมณฑลเพชรบูรณ์เมื่อครั้งที่ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ สำหรับพื้นที่ตั้งอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพค่ะ ก็นับเป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยในปัจจุบันเลยนะคะ เนื่องจากว่าปรากฏร่องรอยหลักฐานสะท้อนให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์นะคะ ว่ามีมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์เลยค่ะคุณผู้ฟังคะ วัฒนธรรมทวารวดีและเขมรนะคะ ตามมาเป็นลำดับรวมระยะเวลาที่มีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยถึงกว่า แปดร้อย ปีเลยนะคะ อย่างที่เราได้ทราบไปตามข่าวที่ได้ออกมานะคะ ก่อนที่จะมาถูกทิ้งร้างด้วยสาเหตุอะไรหลายๆคนก็สงสัยนะคะ นั่นก็คือสาเหตุของโรคระบาดร้ายแรงค่ะ ถือว่ายังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาภัยแล้งนะคะ ก็มีอยู่แค่หนึ่งหรือสองเหตุผลนี้แหละค่ะที่เขาสันนิษฐานกันว่าจะเป็นสาเหตุของการที่ทำให้เมืองศรีเทพเนี่ยถูกทิ้งร้างไปนะคะ ในราวปลายพุทธศตวรรษที่ สิบแปด นะคะ ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ สิบเก้าก็จะเป็นช่วงเดียวกันกับช่วงก่อนนะคะ ที่วัฒนธรรมสุโขทัยและอยุธยานั้นจะมาเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาแทนที่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสัก แล้วก็มีการพัฒนาตั้งถิ่นฐานที่อยู่อาศัยกันอย่างต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบันนี้ละค่ะสำหรับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพปัจจุบันนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ในสวนเมืองโบราณของศรีเทพที่บอกไปนะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด สองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่หรือว่า สี่จุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร มีลักษณะเป็นเมืองที่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบนะคะ แบบเมืองในวัฒนธรรมแบบทวารวดีนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังสามารถที่จะรักษารูปแบบแต่เดิมไว้ได้อย่างสมบูรณ์มากที่สุดเลยนะคะ โดยที่ไม่ได้ถูกการเปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างใดนะคะ อาจจะมีเรื่องของดินทับถมอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าโดยลักษณะแล้วนะคะ ยังคงอยู่อย่างดีเลยค่ะ แบ่งพื้นที่ภายในเนี่ยเป็นสองเมืองด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นลักษณะพิเศษเฉพาะเลยที่จะไม่ค่อยพบนักในเมืองร่วมสมัยในสมัยเดียวกันแบบนี้ที่ค้นพบในปัจจุบันนะคะเมืองในนี้ก็จะมีพื้นที่อยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ไร่เป็นรูปเกือบจะกลมนะคะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร แล้วก็มีช่องประตูเมือง หก ช่องทางด้วยกัน แล้วก็มีโบราณสถานที่ได้รับการขุดแต่งและก็บูรณะแล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่สิบ แห่งด้วยกันนะคะ แล้วก็ มีโบราณสถานเขาคลังในนะคะโบราณสถานปรางสองพี่น้องที่ได้บอกไปเมื่อข้างต้นและก็โบราณสถานปรางสีเทพนะคะเป็นกลุ่มโบราณสถานสำคัญรวมทั้งยังมีสระน้ำแล้วก็หนองน้ำขนาดใหญ่จนถึงเล็กกระจายกันไปทั่วนะคะบริเวณนี้ประมาณเจ็ดสิบสระด้วยกันค่ะ ในขณะที่เมืองนอกนะคะก็คือเมืองด้านนอกอะค่ะมีพื้นที่อยู่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ไร่เป็นเมืองรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าต่อออกไปทางทิศตะวันออกของเมืองในมีช่องประตูเมืองหกช่องทางแล้วก็มีโบราณสถานซึ่งเป็นส่วนใหญ่มีขนาดเล็กแล้วก็ยังไม่ได้มีการขุดแต่งแล้วก็บูรณะนะคะอยู่ประมาณห้าสิบสี่แห่งด้วยกันรวมทั้งสระน้ำขนาดใหญ่จนถึงขนาดเล็กเนี่ยกระจัดกระจายอยู่ไปโดยทั่วแล้วประมาณสามสิบแห่งก็อย่างที่บอกไปมีสระขวัญเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ที่สำคัญตั้งอยู่กลางเมืองนะคะส่วนที่สองก็เป็นพื้นที่ที่อยู่นอกเมืองโบราณสีเทพนะคะซึ่งเท่าที่สำรวจกันนะคะในปัจจุบันมีโบราณสถานที่ยังไม่ได้ขุดแต่งแล้วก็บูรณะเนี่ยอยู่ประมาณห้าสิบแห่งด้วยกันส่วนใหญ่ตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของเมืองโบราณสีเทพค่ะโดยมีโบราณสถานเขาคลังนอกนะคะที่เป็นสถาปัตยกรรมเนื่องในวัฒนธรรมทวารวดีเช่นเดียวกันกับโบราณสถานเขาคลังในและก็โบราณสถานปรางฤาษีที่เป็นสถาปัตยกรรมเนื่องในวัฒนธรรมเขมรเช่นเดียวกันกับโบราณสถานปรางสองพี่น้องและก็โบราณสถานปรางสีเทพนะคะที่เป็นโบราณสถานสำคัญค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะคุณผู้ฟังคะบริเวณนอกเมืองโบราณสีเทพมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกอีกประมาณยี่สิบกิโลเมตรจะมีโบราณสถานที่ถ้ำเขาหมอรัตนะคะ เป็นภาพสลักบนผนังถ้ำเป็นรูปพระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์ที่สร้างขึ้นตามความเชื่อของพุทธศาสนาลัทธิมหายานนะคะเนื่องในวัฒนธรรมทวารวดีราวพุทธศตวรรษที่สิบสี่ค่ะก็มีความเกี่ยวพันกันใกล้ชิดกับคติความเชื่อของผู้คนในเมืองโบราณสีเทพในช่วงเวลาเดียวกันนี้ด้วยนะคะส่วนภายในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สีเทพเนี่ยก็ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจอีกหลายแห่งนะคะเช่นอาคารหลุมขุดค้นทางโบราณคดีเป็นอาคารจัดแสดงโครงกระดูกมนุษย์แล้วก็โครงกระดูกช้างที่ได้มีการขุดค้นทางโบราณคดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะโดยโครงกระดูกมนุษย์และก็สิ่งของเครื่องใช้ที่พบร่วมกันนี้ก็เป็นหลักฐานสำคัญค่ะที่สะท้อนให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานของชุมชนในช่วงแรกเริ่มนะคะสมัยก่อนประวัติศาสตร์ภายในเมืองโบราณสีเทพที่มีกว่า สองพัน ปีด้วยกันค่ะก่อนที่จะมีการพัฒนาขึ้นมาเป็นเมืองนะคะโดยก็จะมีการรับเอาวัฒนธรรมของทวารวดีแล้วก็เขมรเนี่ยนะคะเข้ามาตามลำดับค่ะส่วนโครงกระดูกช้างที่มีการค้นพบนั้นนะคะก็นับเป็นหลักฐานสำคัญประการหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความเกี่ยวข้องความสัมพันธ์กับการใช้สอยในโบราณสถานเนื่องจากว่าเนื่องในวัฒนธรรมทวารวดีนะคะสืบเนื่องมาถึงวัฒนธรรมเขมรในทางใดทางหนึ่งเนี่ยแหละค่ะเนื่องจากมีการค้นพบอยู่ในระดับเดียวกันกับฐานโบราณสถานชั้นล่างสุดนั่นเองนะคะ ส่วนปรางสองพี่น้องนะคะก็ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมเนื่องในวัฒนธรรมเขมรมีลักษณะเป็นปราสาทที่ก่อตัวด้วยอิฐสององค์นะคะตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกันหันหน้าไปทางทิศตะวันตกทั้งสององค์เนี่ยนะคะส่วนยอดพังทลายไปหมดแล้วล่ะค่ะแต่ว่าองค์เล็กเนี่ยยังคงเหลือทับหลังศิลาทรายนะคะที่มีสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ประดับอยู่จำหลักเป็นรูปอุมามเหสวนนะคะก็คือพระอิศวรอุ้มนางปารพตีหรือว่านางอุมานั่นเองประทับนั่งอยู่เหนือโคอสุภราชหรือว่านนทินะคะจากลักษณะทางสถาปัตยกรรมและโบราณสถานที่ค้นพบนะคะก็อนุมานไปได้ว่าปรางทั้งสององค์นี้เป็นพี่น้องนะคะเป็นปรางสองพี่น้องสร้างขึ้นเพื่อที่จะเป็นเทวาลัยเนื่องในศาสนาฮินดูพราหมณ์นะคะลัทธิไสยวนิกายในราวพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดและต่อมาก็ได้ถูกเปลี่ยนแปลงเป็นศาสนสถานเนื่องในพุทธศาสนาลัทธิมหายานในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะคะอยู่ในช่วงถ้าตีเป็นพศเนี่ยค่ะก็คือพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นั่นเองค่ะบริเวณทางเดินนะคะจะเป็นรูปกากบาทด้านหน้าปรางสองพี่น้องที่ต่อเชื่อมกับทางเดินโบราณก็มีการค้นพบเทวรูปพระอาทิตย์หรือว่าสุริยเทพเป็นเทพแห่งแสงสว่างและก็ความอบอุ่นนะคะสลักจากศิลาทรายค่ะที่มีกำหนดอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่สิบสามซึ่งเมื่อนับรวมกับที่เคยค้นพบมาก่อนหน้าแล้วอีกห้าองค์ก็ทำให้มีการค้นพบเนี่ยรวมแล้วทั้งหมดตอนนี้มีหกองค์ด้วยกันนะคะซึ่งทั้งหมดมีกำหนดอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบสาม ปัจจุบันนี้ก็มีการจัดแสดงและก็เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครนะคะกรุงเทพมหานครเนี่ยมีอยู่สามองค์ด้วยกันแล้วก็ที่พิพิธภัณฑ์นอร์ตันไซมอนสหรัฐอเมริกาหนึ่งองค์จัดอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์นะคะจังหวัดลพบุรีอีกหนึ่งองค์แล้วก็เก็บรักษาไว้ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพอีกหนึ่งองค์ด้วยกันค่ะก็นับว่าเป็นหลักฐานสำคัญเลยนะคะที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อของศาสนาฮินดูที่เคารพนับถือในพระอาทิตย์หรือว่าสุริยเทพอันจะเป็นพิธีกรรมเกี่ยวเนื่องกันกับประเพณีมหาสงกรานต์ที่พบแห่งเดียวในประเทศไทยในปัจจุบันนั่นเองค่ะปรางสีเทพนะคะเป็นสถาปัตยกรรมเนื่องในวัฒนธรรมเขมรมีลักษณะเป็นปราสาทที่ก่อด้วยอิฐตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงขนาดใหญ่หันหน้าไปทางด้านตะวันตกนะคะในแกนเดียวกันกับปรางสองพี่น้องนั่นเองล่ะค่ะจากลักษณะทางสถาปัตยกรรมและก็โบราณวัตถุที่ค้นพบนะคะโดยเฉพาะทับหลังค่ะก็มีการอนุมานกันนะคะว่าน่าจะสร้างขึ้นเพื่อเป็นเทวาลัยอย่างที่ได้กล่าวไปในศาสนาฮินดูพราหมณ์นั่นเองนะคะต่อมาก็มีการพยายามซ่อมแซมดัดแปลงแต่ยังไม่แล้วเสร็จค่ะเพื่อที่จะใช้เป็นศาสนสถานเนื่องในพุทธศาสนาลัทธิมหายานในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเช่นเดียวกับปรางสองพี่น้องนะคะเนื่องจากว่ามีการพบชิ้นส่วนสถาปัตยกรรมที่เป็นเพียงโกลนนะคะอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ ส่วนเขาคลังในนะคะก็เป็นศาสนสถานสำคัญประจำเมืองที่มีขนาดใหญ่เนื่องในวัฒนธรรมทวารวดีที่สร้างขึ้นพร้อมกันกับสมัยแรกสร้างเมืองในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง เพื่อเป็นศาสนสถานเนื่องในพุทธศาสนาลัทธิหินยานหรือว่าเถรวาทนั่นเองนะคะ ต่อมาก็มีการปรับเปลี่ยนเป็นศาสนสถานเนื่องในพุทธศาสนาลัทธิมหายานในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ แล้วก็ใช้สอยกันตลอดมานะคะ แล้วก็จนกระทั่งเมืองนั้นถูกทิ้งร้างไปในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด นั่นเองนะคะ มีลักษณะก่อสร้างด้วยศิลาแลงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะส่วนบริเวณทางด้านทิศใต้และตะวันตกนะคะ ยังคงเหลือประติมากรรมปูนปั้นรูปขนแคะค่ะ ที่มีศีรษะเป็นบุคคลหรือว่าสัตว์ต่างๆ สลับกับรูปสัตว์ในท่าแบกประกอบลายพันพฤกษานะคะ ที่พบแล้วก็หลงเหลือประดับอยู่ที่ฐานโบราณสถานเนื่องในวัฒนธรรมทวารวดีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยปัจจุบันนี้เลยนะคะ ศาลเจ้าพ่อศรีเทพค่ะ เป็นประดิษฐานของเจ้าพ่อศรีเทพ ซึ่งเป็นที่เคารพเชื่อถือของชาวอำเภอศรีเทพ แล้วก็บริเวณใกล้เคียงเป็นอย่างมากค่ะ มีการจัดงานประเพณีบวงสรวงขึ้นทุกปีนะคะ ในระหว่างวันขึ้น สองถึงสาม ค่ำเดือนสามค่ะ ก็จะอยู่ในช่วงราวปลายเดือนมกราคมถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละค่ะ เดิมศาลนี้ตั้งอยู่ด้านนอกคันดินเมืองโบราณศรีเทพนะคะ ต่อมาก็มีการย้ายกันนะคะ ไปอยู่ในประตูแสนงอนนะคะ คือประตูทิศตะวันตกนั่นเองทางเข้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพในปัจจุบัน ตัวศาลก็จะมีลักษณะเป็นอาคารทรงไม้ไทยสองหลังนะคะ ด้านหน้าใช้เป็นประดิษฐานของเจ้าพ่อศรีเทพ ด้านหลังก็ใช้เป็นอาคารอเนกประสงค์สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั่นเองนะคะสำหรับองค์เจ้าพ่อนั้นนะคะ เดิมใช้ประติมากรรมรูปเคารพที่ได้จากเมืองโบราณศรีเทพมาประดิษฐานเป็นองค์สมมุตินะคะ แล้วต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า องค์เจ้าพ่อเนี่ยค่ะถูกโจรกรรมไป ประชาชนที่เคารพนับถือก็เลยได้แกะสลักองค์เจ้าพ่อขึ้นมาใหม่ตามจินตนาการและความเชื่อนะคะ เพื่อใช้เป็นรูปเคารพประจำศาลเจ้าพ่อศรีเทพสืบมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะนอกจากนี้บริเวณด้านนอกของเมืองนะคะ ยังมีโบราณสถานที่ทรงคุณค่าและน่าสนใจอีกสองแห่งก็คืออย่างที่บอกไปคือเขาคลังนอกนะคะ ที่เป็นศาสนสถานขนาดใหญ่ เนื่องในวัฒนธรรมทวารวดีตั้งอยู่นอกเมืองห่างไปประมาณสองกิโลเมตรนะคะ แล้วก็ก็มีการสันนิษฐานว่าเขาคลังนอกเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของมหาสถูปนะคะ ที่มีฐานขนาดใหญ่ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อด้วยศิลาแลงที่ยังคงสภาพค่อนข้างสมบูรณ์เลยค่ะ ประดับตกแต่งด้วยอาคารจำลองต่างๆโดยรอบนะคะ ภายในก็จะทึบตันมีบันไดทางขึ้นทั้งสี่ด้าน มีสถูปก่อด้วยอิฐนะคะ ตั้งอยู่ด้านบนล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วแล้วก็ซุ้มประตูค่ะสันนิษฐานว่าน่าจะมีอายุร่วมสมัยกับโบราณสถานเขาคลังในที่ตั้งอยู่ภายในเมืองนะคะ ก็อยู่ใน ช่วงราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ นะคะถือได้ว่าเขาคลังนอกเป็นศาสนสถานที่มีขนาดใหญ่และก็สมบูรณ์มากที่สุดในบรรดาศาสนสถานที่ร่วมสมัยเดียวกันนะคะส่วนปรางฤาษีนะคะตั้งอยู่นอกเมืองศรีเทพห่างไปสามกิโลเมตรเป็นเทวาลัยในศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกายมีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบเขมรโบราณหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะตัวปราสาทนั้นก่อด้วยอิฐไม่สอปูนตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงขนาดไม่สูงนักแล้วก็มีอาคารขนาดเล็กในบริเวณเดียวกันล้อมรอบด้วยแนวกำแพงก่อด้วยศิลาแลงพบโบราณวัตถุเนื่องในศาสนาฮินดูก็มีศิวลึงนะคะฐานประติมากรรมแล้วก็ชิ้นส่วนของโคนนทิด้วยค่ะสันนิษฐานว่าปรางฤาษีน่าจะมีอายุเก่าแก่กว่านะคะหรือว่าร่วมสมัยกับโบราณสถานปรางศรีเทพและก็ปรางสองพี่น้องที่ตั้งอยู่ในเมืองโบราณศรีเทพซึ่งมีอายุราวพุทธศตวรรษที่สิบหกนั่นเองค่ะเมืองโบราณศรีเทพนะคะถือว่าเป็นเมืองโบราณที่สำคัญในเส้นทางเครือข่ายการค้าและก็วัฒนธรรมสมัยแรกเริ่มประวัติศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองค่ะที่แสดงออกถึงภูมิปัญญาในการเลือกสรรชัยภูมิที่ตั้งเป็นจุดเชื่อมโยงผสมผสานการแพร่กระจายวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนสินค้าภายในนะคะระหว่างภูมิภาคนี้นั่นเองค่ะมีการพัฒนามาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วนะคะไปจนถึงวัฒนธรรมทวารวดีและก็วัฒนธรรมเขมรโบราณก่อตัวขึ้นจากชุมชนหมู่บ้านเกษตรกรรมในยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายบริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสักเมื่อ สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาก่อนนี้แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นชุมชนประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงการแลกเปลี่ยนทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นด้านโลหกรรมนะคะที่สำคัญในประเทศไทยที่เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายแล้วก็พัฒนาเป็นจุดยุทธศาสตร์การค้าแล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่เข้มแข็งนะคะในเขตพื้นที่ศูนย์กลางภูมิภาคตอนในที่เชื่อมโยงกับสถานีแล้วก็เส้นทางการค้าทางทะเลด้วยนะคะมีการส่งผ่านวัฒนธรรมไปยังเมืองโบราณร่วมสมัยในสมัยเดียวกันนั่นเองนะคะแล้วก็แสดงถึงภูมิปัญญาในการสร้างสรรค์ผสมผสานศิลปะทางพุทธศาสนาเถรวาทมหายานศาสนาฮินดูจนเป็นเอกลักษณ์รูปแบบเฉพาะสกุลช่างของตัวเองนะคะเราก็จะเห็นได้ในเรื่องของกลุ่มเทวรูปรุ่นเก่านะคะที่มีการกำหนดอายุมาว่าอยู่ในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม นะคะที่พบในเมืองโบราณศรีเทพแห่งนี้นะคะก็จะเห็นเช่นพระนารายณ์หรือพระวิษณุสวมหมวกทรงกระบอกพระกฤษณะโควัฒนะเป็นประติมากรรมแบบลอยตัวมีลักษณะกายวิภาคชัดเจนนะคะประทับยืนด้วยอาการตริพังหรือว่าเอียงสะโพกเล็กน้อยก็จะเห็นถึงเรื่องราวของความเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะก็มีสิ่งที่สำคัญหลายๆอย่างนะคะในเมืองโบราณศรีเทพแห่งนี้นะคะซึ่งก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ฟังนะคะถ้าเกิดว่าเข้าไปที่เมืองโบราณศรีเทพนะคะตอนนี้เนี่ยก็มีการทำให้สวยงามนะคะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์นะคะแล้วก็มีการที่ ทำเมืองจำลองต่างๆนะคะเป็นห้องต่างๆเนี่ยนะคะให้สวยงามแล้วก็แบ่งพื้นที่อย่างชัดเจนหลังจากที่เราได้มีการขึ้นทะเบียนเป็นเมืองมรดกโลกแห่งนี้นะคะซึ่งก็ถ้าเดินทางไปเราก็จะมีค่าธรรมเนียมเข้าชมคนไทยเนี่ยก็ยี่สิบบาทต่างชาติก็หนึ่งร้อยบาทก็ค่าธรรมเนียมนี่ก็จะยกเว้นสำหรับพระภิกษุสามเณรนะคะหรือว่านักบวชในศาสนาอื่นๆนั่นเองนะคะก็จะเปิดให้ชมทุกวันเลยค่ะตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะคะจนถึง สี่โมงครึ่ง สี่โมงเย็นนะคะไม่เว้นวันหยุดราชการหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะก็เชิญชวนถ้าเกิดว่าใครไปก็ไปเที่ยวกันได้นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกก็อยากจะให้ทราบถึงประวัติศาสตร์คร่าวๆของเมืองโบราณศรีเทพแห่งนี้นะคะว่ามีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเส้นทางนะคะหลายๆคนบอกเข้าใจว่าสำคัญแล้วเส้นทางที่ผ่านมาค้นพบที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรอะไรกันบ้างนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมืองศรีเทพอย่างที่กล่าวไปขั้นต้นก็มีการค้นพบมาตั้งแต่เมื่อหนึ่งร้อยสิบแปดปีก่อนโดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพแล้วนะคะแล้วก็มีการบูรณะมาอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาเราก็ใช้เวลาถึงสี่ปีในการเสนอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยเนี่ยนะคะ เพราะว่าถูกซ่อนเอาไว้ด้วยหลายๆอย่างอย่างพอได้ทราบแล้วเราขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่สี่นั่นเองนะคะส่วนสามแห่งของไทยที่เป็นการขึ้นทะเบียนมรดกโลกมีอะไรบ้างหนึ่งก็คืออย่างที่เราทราบกันนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเราขึ้นทะเบียนมรดกโลกนะคะได้รับการประกาศจากยูเนสโกวันที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สองก็คืออุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยศรีสัชนาลัยและกำแพงเพชรนะคะเป็นมรดกโลกเมื่อวันที่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะคะก็ต่อกันเลยสิบสอง สิบสามนะคะ ส่วนแหล่งที่สามนะคะก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เลยค่ะก็คือแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีนะคะและจนถึงเมื่อปีที่แล้วนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพแห่งนี้นะคะสามสิบปีแห่งการรอคอยเรานานมากเลยนะคะที่เราจะมีอุทยานประวัติศาสตร์เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มีแล้วแล้วก็ในอนาคตนะคะเราก็กำลังจะมีการเสนอนะคะเขาเรียกว่าอยู่ในลิสต์ที่เราเตรียมขึ้นบัญชีเบื้องต้นนะคะก็คาดกันนะคะว่าที่จะเข้าประชุมมรดกโลกในปีนี้นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คืออุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทจังหวัดอุดรธานีนะคะเราก็จะต้องมาลุ้นกันอีกนะคะว่าจะสามารถทำให้อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทที่จังหวัดอุดรธานีนั้นได้ขึ้นทะเบียนเป็นทะเบียนมรดกโลกแห่งที่ห้าของประเทศไทยได้หรือไม่นะคะครั้งสุดท้ายก็คือของอุดรธานีเนี่ยถ้าได้ก็จะมีสองที่เลยนะคะก็คือที่บ้านเชียงอุดรธานีซึ่งขึ้นไว้เมื่อปี สองพัน พันห้าร้อยสามสิบห้า ถ้าปีนี้ได้อีกนะคะก็จะเป็นสองที่เลยสำหรับจังหวัดเดียวนะคะแต่มีอุทยานประวัติศาสตร์ของโลกเป็นที่ได้รับการการันตีจากยูเนสโกถึงสองแห่งต้องลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นไปได้หรือไม่นะคะแต่ว่าในช่วงนี้เราไปเที่ยวเมืองโบราณศรีเทพกันก่อนนะคะซึ่งก็เราก็ภูมิใจหลังจากที่เราไม่ได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกมาเป็นระยะเวลานานถึงสามสิบปีด้วยกันแล้วเราก็ใช้เวลาถึงสี่ปีนะคะในการที่จะได้นำเอาเมืองโบราณศรีเทพเนี่ยนะคะไปสู่สายตาชาวโลกให้ได้ทราบกันนะคะไปกันเยอะๆนะคะจะได้ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนละแวกนั้นด้วยนะคะแล้วก็ทำให้การท่องเที่ยวของเราคลึกครื้นด้วยนะคะแล้วก็จะได้มีรายได้นะคะสำหรับผู้ที่ได้อยู่ในบริเวณนั้นไปพักผ่อนเที่ยวกันเพราะค่อนข้างกว้างมากนะคะถ้ามีโอกาสนะคะแล้วก็ไปเที่ยวกันพาน้องๆหนูๆไปหาความรู้ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เตรียมใจฟูได้เลย ปลายเดือนเมษายนนี้ สำนักงานกปรชวนน้องๆเยาวชนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี มาเรียนรู้แนวพระราชดำริ กับโครงการ ค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ อาร์ ดี พี บี Camp รุ่นที่ สิบสี่ ในธีม เยาวชนสานรักพิทักษ์สิ่งแวดล้อมโอบอ้อมสังคมยั่งยืน ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาร่วมลงมือปฏิบัติจริง กับฐานเรียนรู้ที่ได้ทั้งสาระความรู้ ความสนุกสนานไปพร้อมกัน ติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ Facebook Fanpage สำนักงานกปร และค่ายเยาวชน อาร์ ดี พี บี Camp เร็วๆนี้แน่นอน
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน